ส่วนแน่นอนเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอก เมื่อคืนนี้เราได้เปิดซ่องวันเรียบร้อยแล้วนะคะซีรีส์บางกอกคณิกาโอ
โอ้โห ครับ เป็นไงฮะ
เป็นยังไงล่ะ ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่ง
ปัวปัง
หลายหลายคนชื่นชมทีมนักแสดงเรียกได้ว่าทุกคน
ครับ
ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าก้อยชาเลตพี่อ้อม
อืม
พี่นก
อืม
รวมถึงนัทเทพ
เออ
นัทเทพนี่ถึงขนาดแบบทำไมเธอโหดร้ายอย่างนี้อย่างนี้เลยอะนะก็เรียกได้ว่าโชว์ลีลาสุดเร้าใจรวมถึงการแสดงที่แบบประทับใจนะคะ เรื่องนี้เป็นการบอกเล่านะคะ เรื่องราวของโสเภณีนะอิงประวัติศาสตร์จริงนะคะ
ครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดขึ้นในย่านสำเพ็งวันนี้เราก็เลยขอไปตามรอยบางกอกคณิกานิดนึงค่ะ
ครับ
ที่ย่านสำเพ็งไปชมกันเลยค่ะ
ซีรีส์บางกอกคณิกาบอกเล่าเรื่องราวของหญิงโสเภณีในปีพ.ศ. 2435 ในโรงโสเภณีย่านสำเพ็งที่เล่าขานกันมาและมีหลักฐานว่าย่านสำเพ็งแห่งนี้ธุรกิจซ่องโสเภณีมาแรง แรงจนกลายเป็นตำนาน ก็เพราะในสมัยนั้นโสเภณีคืออาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองสังเกตได้จากหลักฐานสำคัญนั่นคือพระราชบัญญัติป้องกันสัญจรโรครศ. 127 ที่สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้บอกว่าสถานการค้าประเวณีเปิดได้มีจดทะเบียนโสเภณี มีใบอนุญาต และมีการเสียภาษี อีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันว่าสำเพ็งคือนครแห่งโสเภณีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นคือตำนานยายแฟงเจ้าสำนักโสเภณีที่นำรายได้มาสร้างวัดในปีพ.ศ. 2376 เรียกกันว่าวัดใหม่ยายแฟง
มีความยินดีมากที่ได้ร่วมกับวัดใหม่ยายแฟง จัดงานวัดในปีนี้ข้าขอให้ชาวสำเพ็งที่มาร่วมงานในคืนนี้ จงประสบแต่ความสุขสำราญ
แม้จะผ่านเวลามาถึง 191 ปี วัดนี้ก็ยังคงตั้งอยู่โดยใช้ชื่อใหม่ว่าวัดคณิกาผล
วัดใหม่ยายแฟงก็คือวัดคณิกาผลนั่นแหละซึ่งแปลว่าผลที่ได้จากการค้าประเวณีก็ตรงตัวเลยท่านประกอบอาชีพเป็นแม่เล้าซึ่งมันก็จะอยู่ตรงตรอกเต้าเยาวราชฉะนั้นก็เลยคิดว่าอาณาจักรของท่านแถวนี้น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ยืนยันอีกเสียงจากหลักฐานบันทึกความทรงจำย่านสำเพ็งของคุณวิจิตรมาตราที่บรรยายถึงตรอกเต้าในสมัยนั้นไว้ว่า ในตรอกเต้านี้เป็นห้องแถวยาวติดต่อกันไปตลอดตรอกทุกห้องแขวนโคมเขียวไว้หน้าห้องเป็นแถว และเวลาก่อนค่ำจะเห็นพวกโสเภณีเขาจุดธูปราวกำมือหนึ่งมาลนที่ใต้โคมเขียวหน้าห้อง
วัดคณิกาผลเนี่ยแม้จะเป็นวัดที่เขาบอกว่าโสเภณีสร้างแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจไม่ใช่สิ่งที่น่าละอายอะไรไม่ว่าคนเราจะประกอบอาชีพอะไรเราก็สามารถที่จะสร้างวัดสร้างวาสร้างโรงพยาบาลสร้างถนนหนทางสร้างอนามัยได้หมดตรงนี้มากกว่าที่อาตมาถือว่าเป็นคุณูปการอันสำคัญที่เราจะต้องยกย่องเชิดชูย่าแฟง
โสเภณีสมัยนั้นเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นภาษีที่สามารถเอาไปขุดคลองสร้างถนน แต่เขาไม่สามารถขึ้นเป็นพยานในศาลได้ พี่เลยรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เห็นภาพมากอะว่าแบบทำไมวะโสเภณีที่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าแล้วทำยังไงที่ตัวเองจะแค่ใช้ชีวิตเท่าคนธรรมดา มีความฝันเหมือนคนธรรมดาจะทำได้ไหมนั่นคือบางกอกคณิกา
ข้าจะทำในสิ่งที่คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้เจ้าค่ะ
โอ้
อืม
อะไรเนี่ย
ไม่ทันตั้งตัว
หัวใจยังอยู่หรือเปล่า
ไม่ทันตั้งตัวว่าจะจบด้วยท่านี้ ก็กำลังเล่าเรื่องวัดเมิดอะไรมา
วัดคณิกาผล
สัมภาษณ์
ทำไม
เนาะ
หลวงพ่อมา
อ่ะ นี่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
จบพังตกใจเลย
วันนี้ คืนนี้
โอเค
มีเรื่องให้ตกใจกว่านี้อีก
เหรอ
กับตอนที่2อย่าลืมนะคุณผู้ชมบางกอกคณิกามีแค่8ตอนเท่านั้น
ครับ
และวันนี้เป็นตอนที่2แล้วของซีรีส์บางกอกคณิกานะคะเพราะว่าการไถ่ตัวของ3สาวโสเภณีเนี่ยแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ท้าทายอำนาจและในแม่อย่างพี่อ้อมพิยดาว่าฉันจะหาเงินมาไถ่ตัวให้ได้
จ้ะ
ครับ
อีเทียนหยดให้ได้ก่อนที่แม่จะเปิดประมูลบริสุทธิ์ของอีเทียนหยดนี่
อืม เออ
หนูจะช่วยน้องให้ได้เอง
เออ
วันนี้จะเป็นยังไงลุ้นกันนะคะ สองทุ่มครึ่ง ดูพร้อมกันเวอร์ชันทีวีที่ช่องวัน31 และเวอร์ชัน
ครับ
uncut ในแอป oneD นั่นเองค่ะ
จ้า